ผัง อันนี้นะฮะ จะพาไปรู้จักประเทศไทย แบบ ลงลึก และกว้าง นะครับ ทั้งลึกทั้งกว้างลึกหมายว่า มุมที่ ท่านไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่เป็นมุมที่ มันอยู่ลึก นะฮะ ที่มันส่งผลเป็นวงกว้างทำให้ประเทศไทย มีปัญหาอย่างเช่น ที่เราเป็นอยู่ขณะนี้ ที่เราตั้งคำถามว่าประเทศไทยเดินเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนี่แหละครับ กลไกทั้งหมดนี้ที่เป็นผังนี้จะอธิบายให้ท่านเข้าใจได้ง่ายเห็นภาพ สะดวก นะครับถ้าไปอ่านตัวอักษร ไม่เข้าใจฮะ นึกภาพก็ไม่ออกเอาเรามาดูกัน เรา ออกจากยุคเจ้าครองนครนะตอนนี้ยุคเจ้าครองนครก็ มีมาตั้งแต่ร ห้า ก็คือมาตั้งแต่รหนึ่งแหละแต่ว่าจะตัดภาพมาที่รห้าแล้วกันนะ ซึ่ง ก็ยังเป็นยุครัฐก็เป็นยุคที่เกิดทำให้เกิดยุครัฐชาติแต่ก็ยังจะเป็นเจ้าครองนคร นะครับ แล้วถูกไล่ล่าเมืองขึ้นยุคนี้จึงชื่อว่ายุคจำแขนขาดรห้านะฮะ ต่างชาติมาไล่ล่าเมืองขึ้นอยู่นะ เหตุที่จำแขนขาดเพราะว่าต้องรักษาประเทศเอาไว้ไงฮะ นะ นั่นแหละครับคือที่มาคำว่าจำแขนขาด ต่อมารหกก็เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แล้วธงไตรรงค์ก็ เราก็เปลี่ยนธงชาติมาเป็นธงไตรรงค์เสียเพื่อให้สีเราเหมือนกับชาวยุโรปคือแดงขาวน้ำเงินนั่นเอง แล้วก็ให้ความหมายไปเพื่อให้ทหารไป มีขวัญกำลังใจนะครับอย่างที่เรารู้จักนะครับ นะฮะ ต่อมายุคเจ็ด ยุครเจ็ดเป็นยุคมืด มืดบอดทางปัญญาเพราะว่าเราใช้ประชาธิปไตยปลอมนั่นเอง ซึ่งประชาธิปไตยปลอมก็คือเผด็จการนั่นเองเป็นประเทศเผด็จการคือไม่ได้เป็นประชาธิปไตยอ่ะ เพราะโลก โลกเมื่อโลกในยุคนั้นเมื่อออกจาก ยุคกษัตริย์ปกครองเจ้าของนครนะครับเมื่อออกจากยุครเจ็ดนะฮะ ก็จะต้องไปเป็นประชาธิปไตยแต่ถ้าเป็นไม่ได้ก็จะกลายเป็นเผด็จการเมื่อเป็นเผด็จการที่เผด็จการก็ไม่ก็ไม่อยากบอกที่เป็นเผด็จการ ไม่ไม่กล้าบอกก็เลยต้องบอกเราเป็นประชาธิปไตยนะแต่แท้จริงเป็นประชาธิปไตยปลอมที่ที่ประชาชนไม่รู้เรื่องนี่แหละเชิงลึกที่ท่านไม่รู้กันไม่เข้าใจจนทุกวันนี้ก็ยัง คิดว่าชาติที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยประชาธิปไตยแต่จริงๆเราคือประชาธิปไตยปลอมก็คือเผด็จการนั่นเอง อ่าเขาซ่อนเงื่อนทำไมท่านไม่ออกดูไม่ออก เพราะฉะนั้นผังนี้เชิงลึกจริงๆมาบอกเนี่ยแต่ท่านได้รู้เสียว่าประเทศไทยไม่เคยใช้คำว่า never ever and forever ไม่เคยเป็น ประชาธิปไตยเลยนะต่อไปอนาคตก็ไม่เป็นถ้ายังอยู่เหมือนเดิมนะฮะเป็นเช่นนั้น เราเป็นประเทศเผด็จการอย่างที่เราคนไทย งงหรืออ้าปากค้างเลย นี่คือความจริงนะนี่คือเรื่องเชิงลึกที่ท่านไม่รู้ แต่ท่านจะได้เห็นอย่างมุมกว้างเลยเห็นแต่ลึกจนทั้งไม่กว้างเลยนะฮะ แล้วต่อมายุครอแปดทมิฬนะฮะก็เพราะรอแปดจะลง ถูกกลั่นแกล้งนะถูกไอ้คณะราษฎรนี่แหละครับในยุครอเจ็ดเนี่ย มันพาประเทศไปเป็นประชาธิปไตยปลอมเพราะมันสร้างประชาธิปไตยไม่สำเร็จ แล้วเขาก็ไม่ต้องการที่จะ มีกษัตริย์เพราะเขาต้องการจะเป็น president นะ นะฮะเขาเขาพูดง่ายเขาไม่เข้าใจหลักวิชา นะ แล้วก็ รอแปดก็เลยถูกกลั่นแกล้งก็เลยโมโหก็เลยจะประกาศ คือพูดออกไปให้ได้ยินให้รู้ จะลงสมัครเป็นนายกเลยแล้วให้ น้องชายเป็นกษัตริย์ก็เรียกว่าได้อำนาจทั้ง ทั้งสองอ่ะ ทีนี้คณะราษฎรก็ไม่พอใจครับก็เลยเกิดยุคทมิฬ ยุคทมิฬก็คือใช้ลูกปืนเพราะฉะนั้นพระองค์ท่านก็ไม่อยู่นั่นแหละครับ ต่อมาก็สู่ยุคถิ่นกาขาว ถิ่นขาวหมายถึงว่าทุกอย่างกลับทิศผิดทางหมด กาแทนที่จะดำมันก็ขาว นะ คนที่แทนที่จะเป็นคนที่ช่วยเหลือประเทศชาตินะครับ ก็ ไม่ช่วยก็กามันก็ไม่ดีอยู่แล้ว <laughs> ก็กลายเป็นคนไม่ดี นะแต่ทำตัวเป็นเหมือนขาวเนี่ย พูดง่ายคนไม่คนละยำตำบอลคนไม่ดีคนทำทำลายชาติบ้านเมืองแต่ได้รับการเชิดชู เชิดหน้าชูตาอย่างเงี้ยคือคนทำดีไม่เกิด สร้างสรรค์ไม่เกิดอยู่ในประเทศไม่เกิดแต่คนทำระยำตำบอลกับชาติเกิดได้รับความเจริญยิ่งใหญ่ได้รับการเชิดหน้าชูตา นะ อย่างที่ท่านเห็นประจักษ์ชัดแจ้งนะต่อมาก็มา เข้าสู่ยุคชาววิไลหรือสกาววิไลยุครอสิบละยุคนี้จะเป็นยุคใหม่นะครับนี่แหละยุคของเราอยู่นี่ ยุคมนุษยธรรมจะใช้เป็นหลักปกครองเลยนะใช้หลักมนุษยธรรมปกครองในยุครอสิบนี้ประชาชนจะปกครองตนเองละอันนี้คือเรื่องใหม่นะครับ โดยการติดธงธรรมาธิปไตยนะครับเอาละ ทั้งหมดทั้งมวลในรอสิบนี้จะลงมานี้ที่เราจะต้องเรียนรู้กันว่ามันมีอะไรนะ ซึ่งมันก็จะมี ส่ง ส่งผลที่นี่จะวางหลักวางรากฐานตั้งแต่ยุครอสิบเป็นต้นไปถึงยุครอสิบสองเพราะฉะนั้นก็จะมีสิบสองข้อ นะฮะ เอาละเรามาดู เรามาเรียนรู้จากยุคสมบูรณาญาสิทธิราชนะแล้ว เราออกจากสมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ยมานะฮะมันมีสองทางเลือกเท่านั้นเองคุณจะเป็นประชาธิปไตยหรือจะเป็นคอมมิวนิสต์นะครับ ถ้าทำสองอันนี้ไปเป็นประชาธิปไตยก็ไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์ก็ไม่เอามันก็จะตกมาเป็นเผด็จการโดยอัตโนมัตินะเป็นนี้มันมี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 อย่างเงี้ย คือมันมันจะมีสองทางให้เลือกก่อนถ้าไม่เอาก็มาลงนี้นะฮะเป็นนี้แต่ประเทศไทยประชาธิปไตยเป็นไหมก็ไม่เป็น never ever and forever ประเทศไทยไม่เคยเป็นนะครับประชาธิปไตยถูกหลอกกันทั้งประเทศ นะฮะ คอมมิวนิสต์เราไปไหมก็ไม่ไปเพราะเราเป็นระบบกษัตริย์ก็ไม่ไปเพราะฉะนั้นเราไม่ไอ้นี่เราก็ไม่มา ไอ้นี่เราก็ไม่เป็น ก็เลยมาเป็นเผด็จการนี่ไงมันเป็นโดยอัตโนมัติเป็นธรรมชาติมันกฎเกณฑ์เป็นเช่นนี้ตามผังที่ออกแบบนี้ ถ้าคุณไม่เป็นประชาธิปไตยคุณ ก็ไปเป็นคอมมิวนิสต์สิแล้วคอมมิวนิสต์เป็นไหมก็ไม่เป็นไม่เป็นคุณก็ตกอยู่เนี่ยเป็นโดยอัตโนมัติเข้าใจว่าอัตโนมัติไหมฮะอ่า พอเป็นนี่ไอ้นี่ก็จะสีแดงมันจะลากมาเลย นะเป็นการทำผิดต่อชาติมาถึงแปดสิบแปดปีแล้วนะต้องสิ้นสุด นะ อันนี้ผังที่เขียนเมื่อสองปีที่แล้วนะฮะ กระบวนการที่มันลากมามันก็ทำให้เกิดอะไร รัฐและองค์กรอิสระเกิดขึ้น เป็นตัวช่วยช่วยใครช่วยเผด็จการเนี่ยเนี่ยมาช่วยเผด็จการ แล้วก็อาวุธทหารเนี่ยใช้อาวุธเป็นหลักเพราะว่ามันเป็นเผด็จการก็ต้องอาวุธมานำ คือเขาไม่มีอำนาจไม่มีอำนาจอธิปไตยนะครับเขาต้องใช้อาวุธไงก็จึงก็จึงได้ยึดประเทศได้ ได้ใช้อำนาจอธิปไตยของประเทศแต่เจ้าของอำนาจอธิปไตยไม่ได้ใช้อะนะประชาชนไม่ได้ใช้ แล้วก็ เผด็จการก็มาตั้งพรรคอ่าตั้งสส มีสวเกิดขึ้นแล้วมีองค์กรอิสระเกิดขึ้นองค์กรอิสระนี่เป็นองค์กรเกิดขึ้นในยุค ล้อไอ้รัฐธรรมนูญฉบับสี่สิบแต่ว่า มันเป็นองค์กรอิสระเพื่อจะปราบ ไอ้พวกเผด็จการนี่แหละแต่ว่า ตั้งขึ้นมาก็เสร็จเสร็จพูดง่าย ปรารถนาดีตั้งดีนะพอตั้งมาปุ๊บก็กลายเสร็จเป็นเครื่องมือของไอ้นี่ เออโดยไม่รู้โดยไม่รู้เรื่องก็เพราะไม่รู้เรื่องไง ก็ก็องค์กรอิสระตั้งขึ้นมาได้ที่ไหนล่ะเออนี่แหละคนไทยไม่เข้าใจอ่ะ ประเทศไทยมีสามดุลแล้วคุณไม่ต้องไปตั้งองค์กรอิสระคุณตั้งองค์กรอิสระแต่ เวลาเขามาเป็นรัฐเขาก็ เขาฟอร์สได้เลยก็ก็เอาไปใช้ที่ตาเฉยพูดง่าย อะไรนะเอา อ้อยเข้าปากช้างอันนี้เนี่ยองค์กรอิสระอยู่ๆไปตั้งรัฐธรรมนูญปีสี่สิบนะ เอาอ้อยเข้าปากช้างนี่คือช้างโดยไม่รู้หลักนี่ไง คุณเอาเข้าไปคุณก็เสร็จคุณมาอยู่ในสายนี่หมด อยู่ในสายสีแดง แล้วก็ เขานิยมร่างรัฐนิติเขาสร้างนิติรัฐกันนะรัฐธรรมนูญที่รีบนะ รีบคำว่ารีบแปลว่ารีบเขียนสั่งไว้ในรัฐธรรมนูญ นั่นแหละการรีบนั่นคือรัฐตัวรัฐมันใช้นิติใช้กฎหมายสั่งเอาไว้เลยสั่งในรัฐธรรมนูญ จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นใครเขียนรัฐธรรมนูญคนนั้นก็เป็น เป็นของคนนั้นอ่ะนะซึ่งมันเป็นหลักการที่ห้าและหลักการที่ห้านี้ไม่ใช่หลักประชาธิปไตยนะเป็นพิธีการเท่านั้นเองพิธีการที่จะเอาตัวแทนซึ่งมันก็มีรัฐธรรมนูญเขียนออกมานะเป็นตัวแทนนะฮะ ส่วนหลักที่แท้จริงอยู่นี่ฮะข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ ซึ่งประชาชนต้องใช้อำนาจอธิปไตยเป็น และมีเสรีภาพที่จะสร้างสิ่งอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกใบนี้สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ ก็โดยการออกเป็น กฎหมายกฎหมายนะฮะเมื่อออกเป็นกฎหมายแล้วสิ่งที่ไม่เคยมีในโลกใบนี้ก็จะเกิดขึ้นจากกฎหมายนั่นเองทำให้เกิดอันนี้ต้องทำคู่แรกนี้ให้ได้ก่อนข้อหนึ่งข้อสองเนี่ย นะ แล้วเมื่อข้อหนึ่งข้อสองมันทำไปแล้วเนี่ยผลกระทบถ้าผลกระทบเกิดขึ้น คู่สามก็จะมาความเสมอภาคนี่ฉันได้แค่สามสิบอีกคนพวกหนึ่งได้นายทุนได้เจ็ดสิบมันไม่เสมอภาคก็ต้องมาร้องนะครับอย่างเช่นชาวจะนะอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ชาวจะนะมาเนี่ยถูกตีเพราะอะไรไหมก็เพราะเขาไปใช้นิติรัฐเขาไม่ได้ใช้นิติธรรมนี่ไง เขาใช้นิติรัฐเพราะเขาร่างรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญและคนเขียนรัฐธรรมนูญก็ไม่รู้เรื่องมันก็เอาไอ้ความไม่มั่นคงของชาติไปใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญเมื่อใส่ไปแล้วรัฐใครมาเป็นรัฐบาลก็ต้องปราบเป็นหน้าที่ก็ต้องทำ ก็เลยเผชิญกันแล้วชนกันก็เลยตีกันอย่างเงี้ยคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ถ้าใช้หลักนิติธรรมนะมันจะคุยกันรู้เรื่อง มันไม่พูดถึงตัวอักษรตัวหนังสือกฎหมายไม่ว่า ไม่ผิดกฎจราจรมันไม่ผิดอะไรเลยคือนิติธรรมเข้าใจทำไมจึงมาและนิติธรรมก็จะมีคณะกรรมการ ไปพูดคุยที่นี่ผมออกแบบนิติธรรมไว้สี่คณะกรรมการหนึ่งคณะกรรมการจริยไอ้มารยาทโดยมารยาทโดยคนเสนอไม่เรื่องเนี้ยเรื่องจะหน้าเงี้ยเสนอแล้วชาวบ้านเสียหายหมด อ่า นิเวศเสียหายหมดอ่าแต่นายทุนได้อ่า แต่ทุนได้ทำไมได้ก็เพราะเป็นนิติรัฐเนี่ย <laughs> มันไม่สนใจประชาชนหรอกนะเพราะมันไม่เป็นไม่ใช้หลักนิติธรรมไอ้เนี่ยสี่ข้อนี้คือ หลักประชาธิปไตยนะครับว่าต้องใช้สี่ข้อนี้แต่ประเทศไทยไม่เคยทำเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ครับใช้คำว่า never ever and forever ไม่ทำเลยเนี่ยสี่ข้อเนี่ย เขาไปเอาข้อที่ห้าเลยไอ้พวกมายึดอำนาจมันใช้เจ้าใครห้า ใช้ปุ๊บรีบร่างรัฐธรรมนูญปุ๊บรีบปกครองแต่พวกนี้ต้องใช้เวลาสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปี จึงเสถียรประชาชนเข้าใจและใช้เป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ย ประชาชนเขาใช้เป็นแล้วก็เสถียรเลยที่ผมอธิบายเนี่ย ท่าน ไม่เจอตำราไหนหรอกครับเนี่ยจัดเป็นคู่ให้คู่แรกคุณต้อง action ก่อนคู่หนึ่งในคู่ action หมายว่าเอ้ยอยากทำอะไรได้ฉันมีเสรีภาพแถมมีอำนาจอธิปไตยด้วยโอ้ทำอะไรก็ได้ในประเทศเนี่ยดังนั้นอะไรที่ไม่เคยมีในโลกนี้สามารถสั่งให้เกิดขึ้นได้ด้วยการออกกฎหมายมีเสรีภาพแต่กฎหมายที่ออกมาแล้ว ใครได้รับผลกระทบก็มาเสนอเลยครับข้อสามว่าฉันรู้สึกฉันได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้พวกนั้นได้นายทุนได้ เจ็ดสิบ ไม่ได้อ่า หรือ อยู่คนละภาคอีกภาคหนึ่งได้มากอีกภาคได้น้อยทำไมจึงแตกต่างก็จะมีคำอธิบายจากคณะนิติธรรมเนี่ยก็มีโดยมารยาท คณะกรรมการโดยมารยาทคณะกรรมการโดยจริยธรรมคณะกรรมการโดย มนุษยธรรมนะครับคณะกรรมการโดย คุณธรรมอย่างเงี้ยนะจะมีสี่คณะกรรมการพิจารณาเพราะนั้น ก็จะเจรจาต่อรองว่าเออ ไอ้ที่ได้เจ็ดสิบ เหลือเหลือลงมาเป็น ห้าห้าได้ไหมไอ้ไอ้ ได้สามสิบก็จะได้ขึ้นไปเป็นสี่ห้ามันจะได้เออเนี่ยสมภาคกันเออใกล้เคียงกันนี้หรือต่างกันสี่สิบหกสิบอ่ะก็ได้เพราะมันต่างกันด้วยกายภาพทางภูมิศาสตร์ต่างกันด้วยอุณหภูมิต่างกันด้วยชาติพันธุ์สีผิวต่างกันด้วยความเชื่อก็ว่ากันไปต่างกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคหยวนหยวนก็อยู่กันได้ครับปกติ แล้วโครงการนั้นก็เกิดหรือไม่ก็ปฏิเสธแต่แค่นั้นเองดังนั้นมันจะแก้ปัญหาจบไปได้รุ่ล่วงไป นะแต่ถ้าใช้นิติรัฐนะ มันเขียนกฎหมายไว้อย่างเดียว วิธีแก้มีสามร้อยหกสิบ วิธีแก้แต่เขาเขียนไว้วิธีเดียวด้วยมาตราหนึ่งในรัฐธรรมนูญใครไม่เห็นไม่ตรงกับมาตราที่เขาเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ อีกสามร้อยห้าสิบเก้ามาตราหรือห้าสิบเก้าวิธีผิดหมด <laughs> เป็นการไปปิดโอกาสเองตั้งสามร้อยห้าสิบ เก้าวิธีที่ดีๆแต่กลับเลือกวิธีเดียวที่ตัวเองคิดว่ามันเป็นเช่นนี้ไปชั่วนิรันดร์ตลอดการ กาลวาสารของโลกโดยเขียนรัฐธรรมนูญไว้มาตราหนึ่งแล้วก็ไม่มีการแก้เลยเป็นอย่างนี้ไปตลอดซึ่งเป็นวิธีเขียนรัฐธรรมนูญที่ คนโง่เขียนต้องเรียกคนโง่เขียนเขียนรัฐธรรมนูญวิบัติอย่างหนึ่งรัฐธรรมนูญวิบัตินี่แหละประเทศไทยเป็นอย่างนี้มาจากอะไรมาจากสีแดงนี่ไงนี่ไง ก็ประเทศไทยมันตกลงตรงนี้มันก็เลยทำให้เกิดใช้หลักนิติที่ห้าเป็นตลอดมันไม่ใช้ข้อหนึ่งสองสี่เพราะมันต้องใช้เวลาสร้างสิบบางประเทศเร็วหน่อยก็สิบปีเสถียรแล้วบางประเทศยี่สิบปีสามสิบปี นะครับ อเมริกาเขาจะมีรัฐธรรมนูญเขาต้องสิบกว่าปีเขาจึงมีรัฐธรรมนูญเออประเทศไทยนี่โอ้โหรีบมีเลยเห็นไหม ผลเป็นไง กลายเป็นประชาตินี้ ก็ก็ก็ไปโกหกไงว่าเป็นเราเป็นประชาธิปไตยนะแถมสร้างอนุสาวรีย์ไว้ให้ด้วยให้เห็นเลยกลางกทม ดังนั้นเราจึงเป็นประเทศอะไรชื่อนี้ก็คงอ่านออกทุกคนนะ เพราะอะไรก็เพราะเป็นรีบมีรัฐธรรมนูญ อ่าเนี่ยก็เป็นรัฐธรรมนูญก็กลายเป็นเผด็จการเนี่ยเพราะมันยึดหลักนิติรัฐมันเลยเป็นเผด็จการคุณไม่ยึดหลักนิติธรรมไงไม่ได้เป็นประชาธิปไตยหรอก เป็นเผด็จการแล้วประชาชน แยกกันไม่ได้แล้วว่านิติรัฐนิติธรรมมันคนละพวกกันมักชอบพูดติดกันพูดแก้เก้อเพราะเขาไม่รู้ไงถ้าคุณรู้จริงนะเอาจงอาจารย์ทั้งหลายรู้นะจะไม่พูดติดกันเลย มันมันเป็นขาวกับดำมันอยู่ด้วยกันไม่ได้เหมือนถ้าน้ำจะดื่มน้ำคุณต้องดื่มน้ำนิติธรรม ถ้าคุณไปดื่มน้ำนิติรัฐก็คือคุณดื่ม น้ำกลั่น หรือน้ำมันน่ะน้ำมันเติมรถยนต์อ่ะเออ เนี่ยมัน มันมั่วหมดไม่ถูก การที่เป็นประเทศตอแหลแลนด์มันก็ทำให้เกิดเป็นอะไรรัฐสารขัณนั่นเองเราเป็นมายี่สิบฉบับแล้วนะ ควรจะ final จบได้แล้วเอาละอันนี้ เป็นการอธิบายให้เห็นว่า ประเทศไทยมันมันผ่านอะไรมานะครับ ถึงแม้เราเป็นประชาธิปไตยสมมติเราเลือกประชาธิปไตยมันก็มีสองอันนี้ให้เลือกนะประชาธิปไตยประชาธิปไตยแบบ อันนี้ประชาธิปไตยแบบมีกษัตริย์เป็นประมุขเขาเรียกว่า kingdom เราเป็นในนี้อยู่ประเทศเราเกิดเป็นเช่นนี้ถ้าเพศก็เรียกเป็นเพศชายเกิดแล้วเรียบร้อยแล้ว ส่วนนี้เป็นเพศหญิงนะ Republic เนี่ยมีหลายรัฐหรือเป็นสหพันธ์มารวมกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็ กษัตริย์หายไปแต่เป็นประชาชนนี่แหละไปคัดเลือกกันทุกๆสี่ปีมาเป็นประธาน president ก็คือเป็นประมุขของประเทศนั่นเองนะครับอันนี้เป็นแบบนี้ นะครับ ส่วนอันนี้ ไอเนี่ยถ้าเราเป็นประชาธิปไตยแล้วมันต้องมาผ่านอันนี้อ่ะต้องผ่านไอ้หนึ่งสองสามสี่ส่วนอันนี้พิธีการพิธีการหาผู้แทนเท่านั้นเองอ่ะนะครับแต่ประเทศไทยมันยึดอันนี้เป็นหลักมันไม่ทำหนึ่งสองสามสี่เลยนะ อันเนี้ยถ้าทำไปข้อหนึ่งข้อสองเนี่ย ตามหลักประชาชนใช้เป็นเนี่ย สิบยี่สิบถึงสี่สิบปีก็จึงมีรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมีหน้าที่พิทักษ์สิ่งที่เสถียรแล้ว อ่ามันจึงเป็นรัฐธรรมนูญที่รอมีหน้าที่รอจึงเป็นรัฐธรรมนูญที่ถูกต้องทุกวันนี้เราเป็นรัฐธรรมนูญที่ผิดไงอ่า มันใช้รีบมันเลยผิดยังไง ทำผิดต่อชาติมา ตอนนี้เก้าสิบปีแล้วนะก็เลิกได้แล้วนะครับอ่า นี่ก่อนจะเลิกก็ต้องมากรองกันก่อน คือต้องรู้สี่อย่างนี่คือว่า ประเทศเรามีสี่สี่สี่สายทานจันไรอยู่นะฮะเนี่ยหนึ่งสองสี่เนี่ยนะเราต้องทิ้งนะฮะ เลิกไม่ร่วมเลยต้องทิ้งไปเลยไม่เป็นสาวกเลยนะเนื่องจากคนไทยไม่รู้ไงจึงไปร่วมไงไปร่วมเป็นคอมมิวนิสต์อย่างเงี้ย ประเทศไทยเป็นไม่ได้คอมมิวนิสต์นะฮะ แล้วก็ไปเป็นประธานเราก็ไม่รู้แล้วเขาหลอกเขาหลอกไปเอาเอาประชาธิปไตยแล้วก็ไปแต่ที่ไหนได้ไอ้นี่มันเป็นพาไปเป็นประธานคือก็ไม่รู้ก็คือเด็กสามนิ้วที่ไปชูสามนิ้วนั่นแหละ นะเขาพาไปเอาประธานซึ่งมันเป็นของจันไรของประเทศ นะ ส่วนอันที่สามก็คือเป็นประเทศที่ประกาศตัวเองเป็นประเทศประชาธิปไตย แต่มันเป็นประชาธิปไตยปลอมที่ประเทศไทยเป็นอยู่ประเทศไทยเป็นอันเนี้ยเป็นมาเก้าสิบปีอยู่ตรงตำแหน่งที่สามเนี่ย เราใช้สิ่งจันไรที่สามอยู่ในประเทศถึงได้เดินทางมาถึงจุดนี้ที่ท่านถามว่าประเทศไทยประเทศไทยเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรเป็นแบบนี้เนี่ยอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยท่านยืนงงสงสัย ในชาติแตกแยกกันหมดเนี่ย นะครับ งงกันไปหมดเลยเนี่ยทำอะไรก็ผิดไปหมดทุกฝ่ายเลยทุกฝ่ายทำอะไรผิดหมดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเป็นประชาธิปไตยปลอม แล้วมันทำให้เกิดพรรคแล้วคนก็ไปพรรคแล้วมันแบ่งเป็นสองสองกลุ่ม หรือสองสถาบันก็ได้ สองกลุ่มคอยสลับกัน ทหารสี่เหล่าทัพเองก็มาเล่นการเมืองรอเก้าก็เตือนเราอย่ามาเล่นการเมืองและมาทำอย่าทำธุรกิจ ทหารสี่เหล่าทัพเล่นทั้งการเมืองทำทั้งธุรกิจ แล้วก็รอจังหวะไอ้พรรคการเมืองมันเละเมื่อไหร่มันมีฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลมันตีกันเละเมื่อไหร่ก็เอาละถึงทีทหารจะต้องมา ทำไอ้ตอนมานี่ถูกนะเขาถือความชอบธรรมตรงมาที่ถูกแล้วเหตุที่มาก็เพราะเขาไปเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐธรรมนูญที่รีบเขียนเนี่ย รัฐธรรมนูญอย่างนี้แหละที่มันรีบเขียนเนี่ยแหละครับนะฮะ แล้วแล้วมันเขียนต่อกันมาโดยยึดของไอ้คณะราษฎรตอนยรเจ็ดเนี่ยคือมันไม่เอา ไม่เอากษัตริย์ไงมันต้องการจะเป็น ประธานเป็นกษัตริย์เองปกครองเอง นะ นะมัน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 ก็เลยให้ ยุครเจ็ดไอ้ยุครเก้า ไอ้นี่มันมันกำจัดแล้วเนี่ยกำจัดรเจ็ดไปแล้วพอยุครเก้ารเก้าเขาก็เลยให้ไปอยู่เหนือรัฐธรรมนูญแล้วอยู่ใต้รัฐธรรมนูญไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวเลยพูดง่ายไม่มีรัฐไม่มีอำนาจเลยซึ่งปกติจะต้องเป็น limited monarchy แต่รเก้าไม่ได้เป็น limited monarchy ไงแต่กลายเป็นเป็นอยู่นู่นเหนือนู่นรัฐธรรมนูญอยู่ใต้รัฐธรรมนูญไม่ต้องมายุ่งเกี่ยว นะถ้าจะใช้อำนาจก็ใช้อำนาจที่เขากำหนดให้เช่นวัน ครบรอบนี้ก็ลดโทษลดนักโทษวันนั้นพระราชทานนั่นตามมันเป็นมันเป็นพิธีการเฉยๆแต่ไม่ได้ใช้ ใช้พระราชอำนาจเพื่อแก้ไขปัญหาประเทศชาติหรือพัฒนาชาติหรือทำให้ชาติแข็งแกร่งไม่ เขาไม่ให้เลยเมื่อเขาไม่ให้ทำไมทหารก็เลยต้องมาไงเพราะว่ากษัตริย์ไม่สามารถจะ ยุติปัญหาได้สั่งยุติไม่ได้ไง สั่งถอดถอนนายกไม่ได้มันก็บานปลายกันไปใหญ่ ถ้าหยุดถอดถอนนายกได้มันก็สงบนะครับ อันนี้แหละครับ จึงเป็น จึงเป็นจึงเป็นอันเนี้ยเป็นประชาธิปไตยปลอมนะโดยมีสองสถาบันก็ได้สองกลุ่มเนี้ยนะครับ เล่นกันสลับกันไปมา เวลาพรรคการเมืองทั้งหลายฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลทะเลาะกันจนเละจนรัฐสภาเอาไม่อยู่ต้องมานอกแถวจนเละจะเกิดสงครามกลางเมืองทหารต้องมาอันนี้เป็นเรื่องปกตินะ ทหารต้องมาทำรัฐประหารเพื่อหยุดอันนี้เป็นเรื่องถูกต้องแต่ว่าไอ้พวกพรรคการเมืองไม่ชอบเพราะว่าเขากำลังตีกันอยู่ เสือกมายุ่งทำไมถ้าซีเราทัพเออมายุ่งทำไมเขากำลังเล่นกันอยู่เออนี่แหละ <laughs> คงเข้าใจนะไอ้ที่เห็นนั่นแหละ อ่าเหมือนกปปสนะกำลังซัด นายกปูอยู่นะนายกปูไม่ยอมลงนะทั้งหมดวาระไปแล้วแต่เพราะไม่มีกษัตริย์มา มาไม่มีกษัตริย์อ่ามา เนี่ยไม่มีกษัตริย์ไม่สามารถจะถอดถอนได้ไงเพราะเขาไม่ให้มีอำนาจเลยไงซึ่งตามหลักเขาต้องมีเป็นโมนาคีนะต้องมีถ้าคุณบอกคุณเป็นประเทศประชาธิปไตยอ่ะ เพราะเพราะไม่มีมันจึงเป็นประเทศปลอมไง เห็นไหมอยู่ไหน เนี่ยเพราะเพราะไม่มีมันจึงเป็นประเทศปลอมไงประชาชนแยกถูกแยกผิดไม่เป็นเลยไม่รู้เรื่องไงผมต้องมาทำให้ดูเนี่ยอ้าวมันคือสิ่งจันไรนะประเทศไทยใช้ประเทศปลอมมาตั้งเก้าสิบปีเราอยู่ในสิ่งจันไรมาเก้าสิบปีโดยไม่รู้ตัว เออถ้ามันเป็นประเทศจริงนะพระมหากษัตริย์รอเก้าก็ต้องมีเป็นโมนาคีจริงแล้วก็ไปถอนไปถอดถอนนายกปูเพราะหมดวาระแล้วเมื่อถอดถอนนายกปูไอ้กกสก็ไม่วุ่นวายใช่ไหมไม่วุ่นวายบ้านเมืองก็ไม่วุ่นวายไง ไม่มันไม่มีทางออกไงมันจะวุ่นวายศิลทัพก็เลยต้องมา อ่าหรือกปสไม่มาหรือถอยไปก่อนหน้านี้เนี่ย ไอ้สมัยอะไรคาปยูนเหมือนกันอ่ะเหมือนเหมือนกันถล่มกันจนเละแล้ว แล้วรอเก้าถึงมาให้เป็นดีประนอมแต่ถ้าเพื่อให้ท่านมีอำนาจตั้งแต่แรกท่านก็เบรกตั้งแต่แรกก็ไม่เกิดไอ้คาปยูนคือจำลองอ่ะอ่าไม่เกิดหรอก ไม่ไม่เละเทะ นะ อันเนี้ยเขามีหลักอยู่แล้วแต่ไม่ยอมให้หลักไม่ให้ไม่ให้กษัตริย์มีอำนาจไง อ่าไอ้พวกนี้ก็ไปถล่มไปป้ายสีหมดไอ้พวกแบ่งข้างแบ่งฝ่าย นะไอ้พวกพรรคการเมืองเนี่ยแบ่งข้างแบ่งฝ่ายก็ถล่ม สถาบันกษัตริย์หมด ป้ายสีหมด <laughs> เอาว่ากษัตริย์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ว่าไป นะกฎเกณฑ์ก็มีแต่เราไม่ยอมใช้กลไกที่ถูกต้องไงประเทศไทยมันขี้โกงไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกไอ้พวกมันยึดอำนาจเนี่ยพวกพวกพวกนี้นี่พวกเผด็จการเนี่ย มันก็ร่างอันนี้เลยตามใจเลยไม่อยากกษัตริย์มายุ่งก็อย่ามายุ่งก็ไม่ให้มี monarchy limited monarchy ไม่มี เออเวลาเกิดปัญหาฉันจะแก้ปัญหากันเองเออ ว่าแก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้ทำไมทหารก็ต้องมาไงเพราะกษัตริย์ไม่มีไงเข้าใจอย่างกษัตริย์ไม่มีหยุดไม่ได้ทหารต้องมาเบรกไง แต่ทหารมาเบรกแล้วทหารดันทะลึ่งเล่นการเมืองต่ออีกเออทหารก่อหมวนติดอำนาจเล่นการเมืองต่ออีกเออ มันเป็นมันก็เป็นวงจรอุบาทเนี่ยเนี่ยวงจรอุบาทอยู่ตรงนี้เดี๋ยวท่านไปดูอีกผังหนึ่งจะมี ปฏิจเป็นวงจรอุบาทที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทคือเป็นของแท้ของจริงเลยมันวนกันอยู่เงี้ยไม่รู้จบ ก็เรียกวงจรอุบาท ออกออกได้แล้วเราเป็นวิทยาศาสตร์ปลอมมาตั้งนานเพราะฉะนั้นที่นี่จึงต้องมากรองไงเอ้ยคุณอยู่ตรงไหนประชาชนแยกถูกแยกผิดเป็น พอประชาชนดูผมมันเข้าใจแล้วว่าเอ้าที่แท้ เราเป็นประเทศไทย ปลอมหรือเนี่ยแล้วเป็นประเทศไทยในระดับนี่จะไรเป็นสิ่งจะไรชาติโอ้โหเราปล่อยมาได้ยังไงเราเลี้ยงประเทศไทยให้เป็นสิ่งจะไรชาติก็ไม่ต่างกันเลยก็กินอาหารผิดๆพฤติกรรมผิดๆก็เกิดโรคเลยครับป่วยชาติก็ป่วยก็ป่วยอยู่ตรงเนี้ย เป็นประชาติป่วยเป็นประเทศป่วย เราเป็นประเทศที่พิกลพิการป่วยจนพิกลพิการจนคนก็ไม่คบจีนก็ไม่คบอเมริกาก็ไม่คบก็ทำกินอาหารผิดๆป่วยกระสอบกระแสะไม่สง่างามแถมร่างกาย รีบแขนขาไม่ทำงานเดินกระโผลกกระเพกก็นี่ไงก็คุณทำประเทศให้ไม่สง่างามกันเอง มาจากไอ้นี่เล่นกันเละเนี่ย เนี่ยเละกันหมดไม่ว่าศิลปินใครจะไปอยู่ข้างไหนนะไอ้ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลสีไหนก็แล้วแต่ ท่านถูกหลอกหมดถูกหลอกว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยแท้จริงเป็นประเทศปลอม และไอ้สี่เหล่าทัพก็รอเสียบ ไอ้นี่เละเทะเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันเสียบเสียบปุ๊บฉันอยู่ต่อ ก็เห็นคาตาอยู่รัฐบาลตู่เป็นตัวอย่างที่ชัดที่สุดรัฐบาลตู่ที่ทำให้ชัดเจนที่สุดเลยไม่อายไม่อายฟ้าดินเลยไม่อายฟ้าดินเลยตรงๆดื้อๆเลยนะแล้วเขาก็ไม่รู้เรื่องด้วยนะ เออทหารก็ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเลย ไม่มีใครเข้าใจเห็นภาพนี้ ผมจึงต้องมาทำให้ดูนี่ไงท่านจะได้เห็นตาสว่างที่ว่าทำไมประเทศไทยมันจึงสร้างประชาธิปไตยไม่สำเร็จ เป็นคอมพานีก็ไม่ได้ไม่เป็นอันนี้ไม่เป็นก็ตกอันนี้เลยครับเพราะตกอันนี้ไอ้นี่ก็สบายใจแล้วแล้วแต่จะจัดการองค์กรไหนเอาอะไรก็มีอำนาจรัฐเต็มที่เพราะเขายึดอันนี้เป็นหลักเขาร่างรัฐธรรมนูญมาแล้วคุณต้องทำตาม นะ เมื่อทำเมื่อทำทำตามก็กลายเป็นตอนแหลนไง <laughs> ตอนแหลนมันก็คือเป็นสารขันน่ะเอออย่างเงี้ยเราเป็นอย่างเงี้ยอยู่แล้วเข้าใจแจ่มแจ้งกันแล้วที่ผมอธิบายเนี่ยเอาละคราวนี้มาสู่ยุครอสิบละ คราวนี้สู่ยุครอสิบ อ่าเป็นยุคที่ประชาชนปกครองตัวเองละเบื่อแล้วไม่เอาแล้วพวกนักการเมืองการเมืองไม่มีการเลือกตั้งเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีคณะรัฐบาลประชาชนปกครองตัวเองได้เลยอ่าจะทำได้ยังไงก็มาดูนี่ครับหนึ่งคุณต้องซื้อสินค้าของแอดธรรมาธิปไตยก่อน เพราะผมเป็นนักปฏิวัติเปลี่ยนยุคสมัย เป็นนักปฏิวัตินะฮะแล้วก็เป็นนักปฏิวัติประเภทเปลี่ยนยุคสมัยเออ มันเป็นงานใหญ่ของโลกเปลี่ยนยุคสมัยเลยเปลี่ยนยุคสมัยประเทศไทย แล้วก็สามารถเปลี่ยนยุคสมัยของโลกด้วยเปลี่ยนทั้งประเทศไทยทั้งโลกอ่ะนั่นแหละนี่แหละคือนักปฏิวัติ นักปฏิวัติคนไทยไม่เข้าใจเข้าใจเป็นเชกัว นะใส่หมวกยี่เฉียง เอาไปต่อสู้กันพาคนไปต่อสู้กับมวลชน ล้มรัฐบาลไม่ใช่นะ นักปฏิวัติเขามีครบเครื่องตั้งแต่ทฤษฎีลัทธิ นโยบายรัฐ แผนปฏิบัติแผนหนึ่งแผนสองนะแล้วก็ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีพร้อมกับนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆมีครบเครื่องก็เรียกมีครบเครื่องนั่นแหละจึงได้ฐานะเป็นนักปฏิวัติ นะไม่ใช่นักปฏิวัติมีแค่ปืนไปลุยไม่ใช่นะครับ อันนั้นนักต่อสู้ นักปฏิวัติก็มีแต่ทฤษฎี เป็นต้นไปมาดูนะ อันนี้ หนึ่งต้องซื้อ วิสัยทัศน์ของแอดธรรมาธิปไตยนะครับสองดูคลิปสี่วันเพื่อเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยนะครับแล้วก็ไปสมัครเป็นสี่ภูมิพลเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน นะอันนี้ แล้วก็สามจัดตั้งองค์การหมู่บ้าน ตำบลมหาอำนาจอันนี้เปลี่ยนจากหมู่บ้านเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ เพื่อจะไปใช้กฎหมาย Supreme Law กฎหมาย Supreme Law คือกฎหมายความมั่นคง ของเจ้าของอำนาจอธิปไตยเมื่อประกาศแล้วรัฐธรรมนูญตกไปเลยนะรัฐธรรมนูญฉบับไหนก็ตกหมดประชาชน เป็นใหญ่ว่างั้นขอให้ประกาศแล้วกันนะครับ ส่วนข้อสี่ก็ต้องลงมือทำตามสูตรสองสูตรสองสูตรก็คือสูตร อภิจตุปฏิวัติสี่บวกสี่กับสูตรทศอภิทศปฏิวัติสี่บวกสิบเดี๋ยวไปดูว่าเป็นสูตรอะไรนะครับ ส่วนเมื่อทำตามสูตรแล้วก็จะได้ฉลองสิบวันสิบคืนโดยเชิญประมุขทั่วประเทศมากับศิลปินทั่วโลกมาร่วมงานเอาละครับผมจะเบรกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ